สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนเซย่า Rerise of poseidon ใน อี พี ที่ หก นะครับ เรื่องราวการต่อสู้ของเหล่ามาริเนอร์นั้นยังคงดำเนินต่อนะครับ และในตอนนี้นะครับขุนพลของมาริเนอร์สแควร่าอีโอและไบอันซีฮอตนั้นได้เดินทางมาถึงยังวิหารของอีเลียส วีรบุรุษอีเลียสนั้นได้เสนอทางเลือกต่างๆให้กับเหล่ามาริเนอร์นั้นได้ใช้ชีวิตในฐานะของคนปกติ จากในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะได้เห็นไอแซคนั้นได้กลายเป็นซิกนัสไอแซคไปแล้ว เรื่องราวของมิติความเป็นจริงที่แตกแขนงออกไปนั้น จะดำเนินต่อไปในทิศทางใดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ด้วยการชักจูงของวีรบุรุษในตำนานอีเลียสนะครับทำให้สแควร่าอีโอและไบอันซีฮอตนั้นได้เดินทางเข้าสู่มิติคู่ขนานห้วงเวลาและกาลอวกาศได้หมุนไป มิติคู่ขนานนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดควบคู่กับจักรวาลหลักนะครับ และในจักรวาลนี้นะครับ คือจักรวาลที่เหล่ามาริเนอร์นั้นไม่ได้ตายไปจากการต่อสู้กับพวกเซน และนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความเป็นจริงนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แซงทูรี เหตุการณ์ที่เคียวโกนั้นลอบสังหารอาเทนาในวัยทารก และนี่แทบจะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกันทุกจักรวาลนะครับ แต่สำหรับจักรวาลนี้คนที่เข้ามาขัดขวางก็คือเจมินี่สากะนั่นเอง สากะที่ปรากฏตัวขึ้นมาได้เข้ามาปัดมีดของเคียวโกจนกระเด็นหลุดไป และสามารถช่วยเหลืออาเทนาไว้ได้ทัน แต่ภายใต้หน้ากากของเคียวโกนั้นกลับกลายเป็นคานอนนะครับ น้องชายฝาแฝดของซากะ และคานอนคนนี้นะครับ คือคนที่ลอบฆ่าเคียวโกชิออน เคียวโกชิออนของจักรวาลนี้นะครับ ได้ถูกคานอนฆ่าตายบนสตาร์ฮิล และคนที่มาสวมบทบาทเป็นเคียวโกซะเอง ก็คือคานอนนี่แหละครับ เจมินี่ซากะนั้นก็ได้ตกใจนะครับ กับการกระทำของน้องชายของตัวเอง ถึงแม้ว่าคานอนจะบอกว่า นี่คือทำให้เราสองพี่น้องนั้นสามารถยึดของแซงโทรี่ได้ แต่ซากะนั้นรับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับ เขาได้ต่อยจนทะลุอกของคานอน ในจังหวะที่คานอนนั้นใกล้จะตายนะครับ คานอนก็ได้กล่าวคำขอโทษกับซากะ เพราะว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้เลย ความเป็นจริงของจักรวาลนี้นะครับ คานอนนั้นคือแฝดผู้น้องที่ถูกร่างมารนั้นครอบงำ เมื่อคานอนนั้นใกล้จะตาย ร่างมารนั้นก็สลายไปด้วยนะครับ เรื่องราวนี้ยังไม่จบนะครับ ในฉากต่อไปตัดมาที่หน้าหลุมศพของเคียวโกชิออนนะครับ เราสังเกตกันดีๆนะครับ ถ้าใครได้ดูเซนไซย่า Next Dimension มา จะได้เห็นเลยนะครับว่าด้านข้างนั้นเป็นหลุมศพของไกเซอร์นะครับลีโอไกเซอร์นั่นเอง ไกเซอร์ก็คือโกเซนหัวใจสิงของเรานั่นเองนะครับ ใครที่อยากรู้จักไกเซอร์ดี ก็ไปดูสรุปของแอดมินในเซนไซย่า Next Dimension นะครับ ซากะกับไอโอลอสได้ยืนอยู่ต่อหน้าหลุมศพของเคียวโกชิออน ซากะได้พูดว่านี่อาจจะเป็นความปรารถนาของท่านเคียวโกก็ได้ ท่านเคียวโกนั้นปรารถนาที่จะมีชื่ออยู่ที่หน้าหลุมศพ เพราะว่าพี่แกนั้นอยู่มา สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ แอดมินนั้นเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าสำหรับความเป็นจริงของอนาคตอันนี้ไซงโทรี่นั้นจะต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าตัวท็อปทั้งสองนั้นอยู่คู่กันเลย หลังจากที่ฝังศพของเคียวโกชิออนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะมาถึง แอดมินคิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในจักรวาลที่แข็งแกร่งที่สุดของเซนเซย่าเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกแอดมินกันได้นะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งมิติความเป็นจริงกันบ้างนะครับ เรื่องราวของซีฮอสไบอัน ณ ประเทศแคนาดานะครับ ในสนามแข่งว่ายน้ำสนามหนึ่ง ตอนนี้เด็กหนุ่มนะครับ ที่กำลังกระโจนลงน้ำนั้นว่ายอย่างรวดเร็ว ไบรอันคือนักกีฬาว่ายน้ำเรียกว่าตัวระดับท็อปเลยก็ว่าได้นะครับ ขนาดเพื่อนๆนั้นก็แซวกันว่า ทั้งๆที่ไม่เห็นจะซ้อมสักเท่าไหร่ แต่ทำไมนายถึงว่ายน้ำเก่งนัก ไบรอันนั้นซึ่งอยู่ในวัยนักกีฬานะครับ และเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ ในฉากนี้เราจะได้เห็นนะครับว่าครอบครัวของไบรอันนั้น จัดว่ามีฐานะดีเลยทีเดียว และวันนี้ก็มีจดหมายตอบรับมาถึงตัวของไบรอันนะครับ จดหมายที่จะเชิญไบรอันนั้นไปเข้าเรียนที่มหาลัยเคมบริดจ์นะครับ ในประเทศอังกฤษ เรื่องของเรื่องก็มีว่าเรียงความที่ไบรอันนั้นเขียนไปนั้น เกี่ยวกับการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมได้รับเลือกนะครับ เขาจึงกลายเป็นนักเรียนดีเด่นไปด้วย ไบรอันนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ เพียงแต่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อีกสักหน่อย ในช่วงชีวิตของไบรอันตอนนี้นะครับ ก็ใช้ชีวิตอย่างเบื่อเบื่อเซ็งๆ โดยไร้เป้าหมายนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ไบรอันนั้นรู้สึกตื่นเต้นอะไรนะครับ ไม่ว่าจะตีกันกับพวกรุ่นพี่ ไบรอันนั้นก็สามารถจัดการจนหมดอย่างง่ายดาย และในวันนี้นะครับที่เดินเลียบๆอยู่ที่ทะเลแห่งนี้ ไบรอันก็บ่นแบบรู้สึกเซ็งๆว่า เนี่ยมนุษย์นั้นทำลายสภาพแวดล้อมเป็นจำนวนมาก ถ้ามีคลื่นยักษ์มาทำลายเหล่ามนุษย์ และเริ่มกันใหม่ก็น่าจะดี เมื่อหยุดคิดได้สักพักหนึ่งนะครับ ไบรอันก็หันไปที่ทะเล กับเห็นนางเงือกนั้นกระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำ ถึงจะรู้สึกตะลึงอยู่บ้างนะครับ แต่ไบรอันนั้นก็กลับนึกขึ้นได้ว่า หรือว่าเราคิดจนสมองเพี้ยน ตาฝาดไปซะแล้ว เรื่องราวของไบรอัน เดี๋ยวพักเอาไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งมิติความเป็นจริงนะครับ ณหมู่เกาะชิลีกลางทะเลนะครับ ที่นั่นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นลูกชายของชาวประมงนักจับกุ้ง เขานั้นพอใจในการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกทะเล เวลากลับบ้านไปก็ช่วยพ่อทำความสะอาดบ้านนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นชีวิตที่ไม่เลวทีเดียว ถ้าวันไหนที่มีเวลาว่างนะครับ ตัวเขานั้นก็จะตามพ่อไปกับเรือ และกระโดดลงไปในน้ำ มักจะไปดำผุดดำว่ายอยู่ในทะเลเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ อีโอ นั้นชอบมากเลยนะครับ ใช่เลยครับเพื่อนๆ นี่คือเรื่องราวของสแควร่า อีโอ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมิติความเป็นจริง และเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ในขณะที่ว่ายน้ำอยู่ใต้ทะเล อีโอ ก็ได้มองเห็นนางเงือกตนหนึ่ง อีโอเองก็ตกใจมากเลยนะครับรีบขึ้นมาที่ผิวน้ำทันทีและก็นึกอยู่ในใจด้วยว่านี่ เราเห็นอะไรกันเนี่ยหรือว่าตาฝาดไปแล้วและในวันต่อมานะครับอีโอเองก็ไปโรงเรียนปกตินะครับเขานั้นใช้ชีวิตในฐานะของเด็กวัยรุ่นปกติเป็นนักกีฬาและก็เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเพื่อนๆชีวิตนั้นผ่านไปแต่ละวันนะครับก็เป็นชีวิตที่แสนธรรมดาแต่ตัวเขาเองนั้นก็เหมือนกับว่ากำลังตามหาเป้าหมายอะไรอยู่และในวันนี้นะครับอีโอเองก็ได้เจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านอาหารทั้งฝั่งของไบรอันเองก็เช่นกันนะครับได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านอาหารเช่นกันหญิงสาวที่เข้ามาคุยด้วยนะครับได้บอกว่าเธอนั้นชื่อว่าเธอทิศ เมื่อทั้งอีโอและไบอันนะครับได้ยินชื่อนี้ก็ถึงกับอึ้งขึ้นมาเลยเรากลับมาดูในความเป็นจริงของมิติปกติกันหน่อยนะครับซึ่งอีเลียสนั้นได้ส่งสแควร่าอีโอและไบอันไปยังโลกต่างมิติตัวเขากลับสัมผัสได้ว่ามีพลังคอสโมลึกลับของเทพเจ้าโพไซดอนได้เดินทางข้ามกาลเวลาและอวกาศคอสโมอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ก็เพื่อจะไปช่วยดึงสติของเหล่าบรรดามาริเนอร์ที่อยู่ในต่างโลกกลับมายังมิตินี้นะครับความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าโพไซดอนนับว่าไม่แพ้อาเทนาเลยนะครับขณะที่กำลังปกป้องโลกอยู่ก็ยังส่งคอสโมข้ามมิติอวกาศไปช่วยลูกน้องได้เลยนะครับมาต่อกันเลยนะครับเมื่อได้ยินชื่อเททิสสองนักรบนั้นก็มีความทรงจำของเหล่ามาริเนอร์นั้นผุดขึ้นมาในสมองและในตอนนั้นเองนะครับเสียงที่ดังมาในความคิดของทั้งสองก็คือเสียงของวีรบุรุษอีเลียสนั่นเองอีเลียสได้ถามเหล่ามาริเนอร์ทั้งสองว่า มีความจำเป็นด้วยเหรอที่พวกเจ้านั้นต้องกลับไปต่อสู้ในมิตินี้พวกเจ้านั้นก็มีชีวิตที่สุขสบายดีไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็จงเลือกซะเถอะเลือกที่จะใช้ชีวิตเมื่อได้ฟังดังนี้นะครับทั้งอีโอและไบอันนั้นก็ถึงกับยิ้มเล็กๆขึ้นมาเลยชีวิตของพวกข้านั้นเป็นของท่านโพไซดอนตั้งแต่แรกแล้วและเมื่อพูดจบนะครับทั้งสองนั้นก็ยื่นมือไปหาเททิสร่างกายของเททิสนั้นได้ทะยานขึ้นสู่ห้วงมิติพร้อมกับร่างของนักรบทั้งสองนะครับพลังคอสโมของเจ้าสมุทรโพไซดอนกำลังจะพาสองมาริเนอร์นั้นกลับมายังมิติปัจจุบันเสียงฟ้าผ่าลงมายังวิหารของอีเลียสพร้อมกับการปรากฏกายของสองมาริเนอร์ไบอันซีฮอตนั้นได้ยิ้มเล็กๆและหันกลับไปหาอีโอและได้พูดว่าพวกเราทั้งสองนั้นช่างมีความคิดเหมือนกันเหลือเกินการกลับมาของสองมาริเนอร์นะครับก็หมายถึงการต่อสู้ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่วีรบุรุษอีเลียสนั้นกลับพูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็มากับข้าเถอะ ไปยังสถานที่ตัดสิน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเซนต์เซย่า Re-Rise of poseidon ใน อี พี ล่าสุดนะครับ และใน อี พี นี้นะครับ พวกเรานั้นได้เห็นโลกคู่ขนานของจักรวาลเซนต์เซย่ากันอีกครั้งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวของจักรวาลโลกคู่ขนานเช่นกันนะครับ ในตอนของตำนานโกเซนนะครับเกี่ยวกับเคียวโกชิออนนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับโกเซนแอเลียสอาเลียที่เดินทางมาจากโลกคู่ขนาน โลกที่กองทัพอาเทนานั้นไม่สามารถปกป้องโลกได้ และพ่ายแพ้ต่อกองทัพฮาเดสนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมกันนะครับ ก็ไปหาชมสรุปของแอดมินในช่องกันเลยนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเซนต์เซย่า Re-Rise of poseidon ใน อี พี ล่าสุดนี้นะครับ ถ้ามีจุดผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเพิ่มเติมข้อมูล ก็เพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ และก่อนที่จะลากันนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันต่อในเรื่องราวของโพไซดอนกันสักนิดนะครับ แอดมินนั้นมีข้อมูลคร่าวๆมาว่าน่าจะมีประมาณ สิบหก ตอนนะครับ ตอนนี้เองก็น่าจะเดินทางมาถึงตอนที่ แปด กันแล้วนะครับ เรียกว่าใกล้จะจบกันเต็มทีนะครับสำหรับในภาคนี้ก็คล้ายๆกับภาค Soul of Gold นั่นแหละครับ คือเน้นหนักในการขายของสะสมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็ไปหาซื้อกันได้เลย แต่ถ้าใครอยากได้ฟิกเกอร์โมเดลสวยๆนะครับ ก็ตามเข้าไปที่ช่อง TikTok ของแอดมินได้เลยนะครับ ไปหาซื้อกันได้ที่นั่น ราคาไม่แพงแน่นอนครับ และเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับเซนต์เซย่า Re-Rise of poseidon คลิปนี้แอดมินลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ